เปิดมาที่หน้า สองร้อยสี่สิบสาม เรื่องแรกนะครับของการ ขยายความในหัวข้อสิบข้อที่เมื่อเช้าเราเกริ่นไว้ เราก็ได้ไป ห้าข้อแล้ว ครับต่อไปก็จะเป็นการ เกี่ยวกับการ สมาทานวิธีประพฤติปฏิบัติ ครับ ก็จะรายละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับ เป็น สมาทานประเภทการขาด ครับ ก็จะอธิบายการสมาทานนะครับแล้วก็ ประเภทความแตกความยิ่งความหย่อนนะครับของธุดงค์แต่ละข้อไปนะครับก็เริ่มเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งชื่อว่าปังสุกูลิกังคะธุดงค์ การสมาทานครับจะเอา สมาทานความหมายแล้วก็รู้จักไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับว่าวิธีการสมาทาน การวิธีปฏิบัติประเภท การขาดแล้วก็อานิสงส์ของธุดงค์แต่ละข้อนะครับ บัดนี้จะอธิบายการสมาทานวิธีปฏิบัติประเภทการขาดและอานิสงส์ของธุดงค์ทีละข้อ ลำดับแรกภิกษุสมาทานปังสุกูลิกังคธุดงค์ ด้วยคำใดคำหนึ่งในคำสมาทานสองอย่างนี้ ครับมีสองอย่างในคำสมาทานหนึ่ง บาลีบอกว่ากหปฏิทานะจีวรังปฏิขีปามิ แปลว่าข้าพเจ้างด เว้นผ้าจีวรที่คหบดีถวาย คือไม่เอาผ้าของที่คหบดีถวาย ไม่รับกับมือ ถ้าเขาวางไว้เอาไปทิ้งไว้ที่ป่าช้า ไม่ไม่เรียกว่ารับกับมือนะครับนั่นของคหบดีนะแต่ไม่ไม่ไม่เรียกว่ารับกับมือนะครับเอาได้นะครับนั่น อย่างนั้นได้นะครับ อันที่สอง ปังสุกูลิกังคังสมาธิยามิ จะสมาทานเป็นบาลีเป็นไทยก็ได้นะครับ สมาทานเป็นบาลีเป็นไทยก็ได้ นะถ้าบาลีจำยากก็ จำภาษาไทย นะก็ก็สำเร็จประโยชน์ได้ แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานองค์ของภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร เป็นปกตินะครับ ข้อนี้เป็นการสมาทานบังสุกุลิกังคตุดงนี้ก่อนนะครับพูดถึงการสมาทานก็มีสองนัยยะนะครับทั้งไทยทั้งบาลีก็เลือกเอา อย่างที่บอกไปแล้วว่า คหบดีจีวรเนี่ยโยมมาถวาย ไม่จำเป็นต้องมาถวายสงฆ์นะครับเลื่อมใสอาจารย์ก็เข้าไปถวายอาจารย์ ก็รู้ว่าเห็นเขาเห็นเงื่อนงำเห็นเขาว่าอาจารย์ท่านถือธุดงค์แน่นอนแหละ ท่านมีมีคุณคือมักน้อยความสันโดษอยู่เราเราสามารถ มองด้วยตาเปล่าได้ประมาณนั้นนะฮะมองมองเห็นได้ด้วยด้วยด้วยความรู้สึกว่าเออท่านมีความประพฤติอย่างนี้อย่างนี้นะ ท่านน่าจะถือธุดงค์นะอย่างนี้นะครับเราก็เอื้อเฟื้อท่าน นำจีวรไปทิ้งที่ ที่ป่าช้าที่ทางที่ท่านเดินผ่านอย่างนี้ก่อนเราก็ชักเอาได้นะครับอันนั้นที่ที่บอกว่าเมื่อกี้ว่า ผ้าอย่างเงี้ยไม่ไม่ชื่อว่าคหบดีจีวรนะครับถึงแม้ว่าจะผ้าเป็นผ้าของโยมก็จริง แต่ว่าเขา เขาเขาเขามุ่งประสงค์เลยนะครับจะทิ้งไว้ให้อาจารย์จริงๆนั่นแหละแต่ว่า ในย่านนี้ถือเอาได้แต่ถ้าว่าถือมากับมือแล้วให้กับมือวางไว้กับมือเนี่ยไม่ได้เลย นี่ถ้าอย่างหย่อนที่สุดมันมีแล้วข้างข้างหลังก็จะเห็นก็จะเห็นนะครับข้างหน้านี่แหละอันต่อไปก็จะเห็นอยู่ว่าวิธีการการรับ การการ วิธีประพฤติ มีพิธีกรสองท่านนะครับเนี่ย เอาหน้าต่อมานะครับมันมี อ่านี่ก็เป็นคำอธิบาย จากมหาฎีกานะครับ ดูซิว่าจะ อ่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องอธิบายก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าโยมโยมทิ้งไว้ก็ได้นะครับโยม เดินผ่านทางที่เราผ่านประจำประจำท่านก็โยมเขาก็ไปทิ้งไว้ให้เรา ไปพาดไว้บนต้นไม้ เรียกว่าที่บ้านเราเรียกว่าผ้าป่าผ้าป่านี่แหละ แต่วิธีประพฤติ ปฏิบัติผ้าป่าเนาะ เวลาเราถวายผ้าป่าเนี่ยขำๆนะวิธีธรรมเนียมประพฤติปฏิบัติของไทยเรานี่นะ ถวายผ้าป่าเราเอาต้นเอาต้นเงินมาใช่ไหมแล้วก็เอาผ้าไปวางไว้แล้วก็ให้เราชัก ชักเป็นผ้าบังสุกุลมันจะเป็นผ้าบังสุกุลได้ไงเพราะว่าเป็นผ้าของโยม ผ้าโยมที่โยมให้วางไว้ต่อหน้าให้เรา แล้วก็ เขาเขามาวางไว้ต่อหน้าไอ้นี่ด้วย นะครับแต่วิธีวิธีทำมันทำไม่ถูกไงฮะ ก็ก็เอามา ข้อประพฤติปฏิบัติธุดงค์ขัดเกลาแล้วก็ท่านก็โยมก็ดึงมาใส่กับการถวายผ้าป่าการอะไรว่าว่าไปนะทำทำทำให้มันเชื่อมโยงกันได้อะอัศจรรย์ไหม มนุษย์มนาบ้านเรานะครับ เอาชื่อมาใช้แต่ว่า มันมันไม่ไม่ค่อยตามเลยวิธีปฏิบัติวิธี วิธีทำ นะ เอามาดูข้อหน้า สองร้อยสี่สิบห้านะครับ ผ้าธุดงค์เนี่ยธุดงค์ ผ้าบังสุกุลเนี่ยมียี่สิบสามชนิดนะครับมียี่สิบสามชนิด ในยี่สิบสามชนิดนั้นเนี่ยก็จะมี เป็นแบบ แบบยิ่งแบบหย่อนแบบแบบยิ่งครับแบบอุกฤษแบบกลางแบบต่ำก็มีนะครับอยู่ในจำนวนผ้านี้แหละนะครับยี่สิบสามชนิดนี่แหละ ภิกษุนั้นผู้สมาทานธุดงค์อย่างนี้แล้วควรเอาผ้าชนิดใดชนิดหนึ่ง ในผ้ายี่สิบสามชนิด มาตัดแบ่งแล้วฉีกส่วนที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไป หมายความว่าตอนนี้ตอนแรกเนี่ยเราใช้ผ้าอย่างดีอยู่ พอได้เรียนแล้วก็อยากจะถือผ้าธุดงค์บ้าง ก็ เพราะว่าผ้าของเราเป็นผ้าที่ได้มาโยมโยมได้มาหรือเรา โยมถวายมาหรือเราจัดหามาด้วยด้วยกัปปิยภัณฑ์ของเรานะมันก็เป็นผ้าจีวร ธุดงค์ไม่ได้ เป็นผ้าบังสุกุลไม่ได้แล้วก็เลย ทีนี้ก็ไปแสวงหามาก่อนนะครับอยากจะพึ่งทิ้งของเก่านะ <laughs> ไม่ใช่ทิ้งของเก่าแล้วไปแสวงหาของใหม่เปลือยล่อนจ้อนไปหาไม่ได้นะครับ นะก็ต้องไปแสวงหาของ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 ใหม่ก่อนนะตามป่าช้าตามอะไรก็ไปชักออกมาก่อนนะไปชักออกมาก่อนนะครับไปแสวงหามาก่อนแล้วก็ ท่านก็เลยบอกว่า ไปตัดส่วนที่มัน ขาดมันแหว่งหรือว่ามันอะไรออกออกไปทิ้งไปแล้วก็ถือเอาส่วนที่ดีๆก็ไป ไปตัดเย็บย้อมนะครับท่านบอกว่า ตัดทิ้งแล้วส่วนไอ้ฉีกส่วนที่ใช้ไม่ได้ทิ้งไปนะครับ ซักส่วนที่ทนทานทำเป็นจีวรคือเอาไปซักนะครับไปต้มน้ำซักให้ให้ดีก่อนให้ให้ขาวสะอาดก่อนแล้วก็ ทำเป็นจีวรตัดนะครับตัดตัดเย็บเป็นจีวร ก็เปลื้องคหบดีจีวรเก่าออกแล้วใช้สอยเถิดว่าอย่างนั้น ครับ ผ้าสามผ้ายี่สิบสามชนิดดังกล่าวคือหนึ่งผ้าที่ตกอยู่ในป่าช้า สองผ้าที่ตกอยู่ในตลาด ตลาด ตลาดอะไรครับอาจารย์ตลาดขายผ้าบอก ตลาดปลาไม่มีผ้านะครับตลาดขายปลาไม่มีผ้านะต้องไปตลาดปลาสำเพ็งสำเหร่นู่นแล้ว <laughs> ก็ว่า นะครับต้องไปเพราะว่า ผ้า เคยเคยเดินผ่านตลาดตลาดผ้าไหมครับผ้าเยอะมากนะ ตกผ้าที่มันอะไรขายไม่ออกนี่เขา ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ นะ ผ้าเยอะมากนะหรือเวลาอะไรท่านบอกว่า ช่วงมีงานนักสัตว์ฤกษ์งานนักสัตว์นะครับนักขัตฤกษ์เนี่ยนะในในครั้งพุทธกาลนักขัตฤกษ์เนี่ยพวกโยมก็ใช้ผ้าดีๆเอามานุ่งห่มกันแล้วก็ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งไปทิ้งตามข้างถนนนั่นแหละไม่เอาอันนั้นก็เราก็ไปชักมาได้นะครับ อ่านะผ้าที่ตกอยู่ที่ร้านตลาดนะครับผ้าที่เขาไม่เอา ผ้าที่ถูกทิ้งไว้ตามถนน นะฮะ ผ้าที่ถูกทิ้งไว้ที่กองขยะ ผ้าเช็ดคันครับ หมอตำแย คลอดก็ต้องใช้ผ้าเช็ดคันครับหมอสมัยใหม่ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> น่าจะใช้อยู่นะ นะครับใช้ผ้าใช้สำลีซับคันนะครับ หกผ้าที่ใช้อาบน้ำมนต์ นะเขาใช้ ในโรงอาบน้ำมนต์เนี่ย น้ำมนต์ หลายท่านคิดว่า ผ้าที่ใช้อาบน้ำมนต์เนี่ยนึกถึงวัดหรือนึกถึงอาสมของของของฤาษีครับ ที่เขาจะอาบน้ำมนต์กันเนี่ย ใครใครเป็นคนรดน้ำมนต์ฮะทุกวันเนี้ยฤาษีหรือพระ พระก็มีนะ <laughs> พระเป็นคนรดน้ำมนต์ นะ จริงๆในผ้าที่ที่อาบน้ำมนต์เนี่ยไม่ใช่สำนักภิกษุนะครับสมัยก่อนเขาไม่ทำกันนะครับภิกษุรดน้ำมนต์เนี่ย ผ้าที่สำนักของพวก <laughs> พวกพราหมณ์นะครับที่เขาทำกันนะฮะ เขาทำกันอย่างนั้น นะ เอาละข้อที่หกผ้าที่ใช้อาบน้ำมนต์พอเขาอาบน้ำมนต์แล้วเขาก็ทิ้งไปเลยไม่เอา นะครับ เจ็ดผ้าที่ถูกทิ้งไว้ที่ท่าท่าน้ำนะครับที่ท่า แปด ผ้าที่คนไปป่าช้าแล้วกลับมาทิ้งไว้ คือเขาบอกว่าผ้าที่นุ่งไปงานขาวดำเนี่ย เป็นเป็นผ้าที่เป็นอัปมงคลไม่ควร คือไปงานอันนี้มันเป็นอัปมงคลมันติดตัวติดเนื้อติดตัวเราบ้านผมเนี่ยไปงานศพเสร็จแล้วเนี่ยต้องล้างมือครับก่อนออกจากวัดเนี่ย มีบ้านหลายๆท่านเป็นอย่างนั้นไหมครับ ล้างมือออกจากล้างต้องล้างมือก่อนก็แล้วก็ไปไปกราบพระพุทธรูปไปกราบพระก่อนคิดว่าเรามางานอย่างนี้มันเสนียดจันไรมันติดตัวก็เลยต้องไปเปื้องหรือว่าล้างออกนะครับนี่เขาทิ้งเขาผ้านี่เขากลับบ้านแล้วเขาเอาทิ้งเลยนะครับ นะครับ ทิ้งเลย เอาข้อที่เก้าผ้าที่ถูกไฟไหม้ ผ้าที่ถูกโคกัดถูกวัวกัดนะครับ เขาก็ไม่เอา ผ้าที่ถูกปลวกกัด ผ้าที่หนูกัด ผ้าที่ขาดตรงกลาง ผ้าขาดชาย ผ้าที่นำมาผูกเป็นธงแล้วทิ้งไป ครับผูกเป็นธงแล้วก็ อะไรธงที่ ธงในสนามรบบ้างธงที่ท่าน้ำบ้าง นะครับพอถูกแล้วก็ ทำธงที่ผูกไว้เนี่ยรู้สึกจะมีคำอธิบายอยู่นะว่าแต่ละผ้าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมีมีอยู่นะครับมีอยู่ แต่ว่าว่าไปก่อนนะครับข้อที่สิบหกเนี่ยผ้าที่ วงล้อมจอมปลวกใครเคยเอาผ้าไปวงจอมปลวกครับผ้าสีเจ็ดสีเนี่ย อันนี้ก็ผ้าอย่างนี้แหละ ผ้าขาวมั้งผ้าขาวผ้าเจ็ดสีก็ได้นะครับแต่ว่า เราจะเอาผ้าแบบไหนที่มาทำจีวรครับผ้าที่สมควรทำจีวรสีต้องถูกต้องด้วยนะ สีต้องถูกต้องตามพระวินัยด้วยนะไม่ใช่เอาสีเขียวสีแสดสี ไอแดงอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับสีที่ทรงห้ามหกอย่างนะครับ สีที่ทรงห้ามก็ก็ไม่ไม่ควรมาทำจีวร ครับ ผ้าที่วงไว้ที่จอมปลวก ผ้าของสมณะนะครับสมณะจีวร แล้วมีคำขยายนะครับผ้าสมณะจีวรผ้าอะไรเนี่ยนะครับ ข้อที่สิบแปดผ้าที่ทิ้งไว้ในที่อภิเษก ครับข้อที่สิบเก้าผ้าที่เกิดด้วยฤทธิ์ ข้อที่ยี่สิบผ้าที่ตกอยู่ตามทาง ข้อยี่สิบเอ็ดผ้าที่ลมพัดไปลมหัวกุดไงเลยพัดผ่านี้ พัดผ่าชาวบ้านตกไปทิ้งไปไกลๆก็ไม่มีใครตามเอาผ้าไปเจอก็ชักได้นะครับ ข้อยี่สิบสองผ้าที่เทวดาถวายได้ไหมครับ หลวงพ่อครับผ้าเทวดาถวายผ้าได้ไหม คงจะงงเลยเทวดาเทวดามาถวายผ้า ไม่เคยเห็นเทวดาสักที ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ท่านคงไม่เขียนไว้หรอก แล้วก็มีเรื่องเล่าในใน ในพระไตรปิฎกเยอะ เรื่องเทวดามาถวายนะครับอย่างเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระกยาหารหรือว่าฉันภัตตาหารเนี่ย ก็จะมีเทวดาคอยใส่โอชะลงไป นะครับ ภัตตาหารที่พระเจ้าเสวยนั่นเนี่ยฉันนั้นน่ะ ภิกษุเราธรรมดาทั่วไปจะฉันไม่ได้นะครับมันย่อยไม่ได้ไฟธาตุของพวกเราที่เกิดจากกรรมของพวกเราเนี่ย อุตุที่เกิดจากเป็นเป็นเกิดจากกรรมของพวกเราเนี่ยมันไม่สามารถย่อยอาหารได้ก็เป็นอาหารธรรมดานะคำข้าวชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าเทวดาใส่โอชะลงไปครับ ท้องพวกเราย่อยไม่ได้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะย่อยได้ นะครับผ้าที่ เทวดาที่ใส่โอชะลงไปอันนี้เป็นพูดถึงข้าว ผ้าก็เหมือนกันครับ ท่านเทวดาก็ ก็ ผ้าเทวดายิ่งยิ่งยิ่งเยอะมากกว่าตลาดสำเพ็งซะอีกนะครับผ้าเทวดา <laughs> ก็เอามาถวายได้นะครับเป็นเป็นได้นะครับมีมีได้นะครับผ้าที่เทวดาถวาย ยิ่งผ้าที่เกิดด้วยฤทธิ์นี่ เกิดตอนไหนครับเกิดตอน เป็นเอหิภิกขุนะครับผ้าที่เกิดด้วยฤทธิ์เนี่ยนะครับบวชพระเจ้าประทานอุปสมบทให้ก็ ผ้าที่เกิดด้วยฤทธิ์ก็เกิดทันทีนะครับผมที่เคยยาวก็เหลือไว้ เท่าเนี่ยเท่า ต่อไปครับผ้าที่ผ้าที่สามข้อสุดท้าย ผ้าที่ขึ้นทะเลซัดขึ้นบกนะครับก็ครบยี่สิบสามชนิด ต่อไปเป็นคำอธิบาย ที่ไปที่มาของผ้าแต่ละอย่างนะครับให้เห็น เป็น นี่นิดหนึ่งนะครับ ในบรรดาผ้ายี่สิบสามชนิดนั้นคำว่าโสสานิกะแปลว่าผ้าที่ตกอยู่ตามป่าช้า นะ ก็นี่แหละคือขยายแค่นี้แหละตกที่ป่าช้านั่นแหละไม่ได้ขยายอะไรมากนะครับ คำว่าปาปานิกะ แปลว่าผ้าที่ตกอยู่ที่ประตูตลาดร้านตลาดนะครับ คำว่า ระถิยะโจระผ้าที่ถูกทิ้งไว้ตามถนนคือผ้าที่ ผู้หวังบุญทิ้งไว้ตามถนนตามช่องหน้าต่างบ้างนะครับตามช่องหน้าต่างอันนี้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พูดผมพูดเมื่อกี้ว่า โยมอยากได้บุญแต่ว่าเผอิญพระรูปนั้น ไม่รับคหบดีจีวรก็เลยไป ไปทิ้งไว้ที่ ตามตามทางเดินที่ท่านผ่านเป็นต้นนะครับให้ท่านได้เห็นนะฮะ คำว่าสังการโจละ ครับแปลว่าผ้าที่ถูกทิ้งไว้ที่กองขยะ คำว่าโสติยะผ้าเช็ดคันคือผ้า ที่ใช้เช็ดมลทินแห่งคันแล้วทิ้งไว้ ได้ยินมาว่ามารดาของติสสะอมาตย์ ให้คนเอาผ้ามีราคาตั้งร้อย ตั้งร้อยนี่ถือว่ามีราคาในสมัยนั้นนะครับถ้ามาเทียบกับบ้านเราก็โอ้ทำไมน้อยจัง ในสมัยนั้นก็ราคาตั้งร้อยก็ถือว่ามีราคามากนะครับ มารดาของท่านก็เลยให้เอาคนใช้เนี่ยใช้ให้คนใช้เนี่ย เอาผ้าที่มีราคาตั้งร้อยมาเช็ดมลทินแห่งครรภ์แล้ว ให้เอาไปทิ้งไว้ที่ที่ถนน ตาละ เวริโดยตั้งใจว่า ภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุลจักหยิบไปภิกษุทั้งหลายก็เก็บเอาเพื่อประโยชน์ เพื่อปะผ้าตรงที่ชำรุดนั่นทีเดียวเขาว่าเอาไปปะไปดามผ้าที่ชักเอานะครับชักเอาเป็นผ้าบังสุกุลไปปะไปดามผ้าพวกเราที่ถือบังสุกุลก็ผ้าก็ต้องขาดเหมือนกันก็ต้องผ้าขาดที่จะต้องหาอะไรมาดามก็ต้องผ้าที่จะดามก็ต้องชักเหมือนกันนะครับ นะก็ต้องชักมาเหมือนกัน นะ ในวินัยปิฎกเนี่ยในวินัยปิฎกว่าว่า มันมีมีพระรูปหนึ่ง เที่ยวชักเอาบังสุกุลทุกอย่างเลย นะอะไรก็ชักบังสุกุลอย่างเดียวเลย นะ ของโยมมาถวายไม่เอาอย่างเช่น อาหารที่ในป่าช้าเนี่ยท่านก็ไปชักเอาบังสุกุลอย่างเดียว จีวงจีวรอะไรต่างๆเป็นคนชัก มีปกติชักบังสุกุลอย่างเดียวนะครับ <laughs> อาหารก็ไม่ประเคนนะชักเอาอย่างเดียว <laughs> นะ อาหารต้องต้องชักบังสุกุลไม่ได้นะครับอาหารเนี่ยต้องต้องประเคนนะครับ เอาละนี่คือผ้าที่ เช็ดครรภ์มารดา ผ้าเช็ดครรภ์ก็ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเขาเข้าไปเช็ดครรภ์แล้วเอามาทิ้งไว้เพื่อประสงค์ให้ภิกษุผู้ถือบังสุกุล ชักเอาเนี่ยครับก็ก็ทำได้นะครับ คำว่านหาราโจละผ้าที่ใช้อาบน้ำมนต์คือผ้าที่ ถูกหมอผีคลุมให้อาบน้ำ ดำหัวแล้วทิ้งไปโดยไม่โดยถือว่าเป็นผ้ากาลกินีคือของที่มันเสนียดจันไรมันจะติดผ้านะครับรดน้ำมนต์โดยคิดโดยคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะ คน อะไรล่ะถูกทักว่าไม่ดีนะไปรดน้ำดำหัวซะไป นะไปรดน้ำมนต์นะครับพอรดแล้วกาลกินีต่างๆก็จะติดผ้าไว้พอพอติดผ้าแล้วเขาก็ผ้าก็ไม่เอานะไปแต่ตัวสบายไป <laughs> โล่งไปเสนียดจันไรออกแล้วไว้งั้นนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งสมัยสมัยนี้นะครับ เอานี้ก็ผ้าอาบน้ำมนต์ก็อยู่เป็นประมาณนี้นะแต่เขาทิ้งไว้ที่ที่ที่ รดน้ำดำหัวอาบน้ำมนต์ คำว่าติฏฐโจระผ้าที่ทิ้งไว้ที่ท่าคือผ้าเก่าถูกทิ้งไว้ที่ท่าอาบน้ำนะครับใช้หลายคนใช้ผลัดเปลี่ยนกันหรือว่าใช้ ผ้าผืนเดียวคนเดียวก็ใช้ไปใช้มามันก็เก่าพอไปอาบน้ำก็ตัดสินใจทิ้งไว้ที่ท่าน้ำนั่นเลยก็ก็ก็เป็นได้ก็ชักเอาได้นะครับ คำว่าคตะปัจจาคตะ ผ้าที่คนไปป่าช้าแล้วกลับมาทิ้งไว้คือ ผ้าที่คนไปป่าช้าแล้วกลับมาอาบน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ อาบน้ำชำระล้างร่างกายใหม่ก็ ผ้าที่นุ่งไปงานศพนั้นก็ทิ้งไว้เลยเอาไปทิ้งเลย ถือว่าเป็นอัปมงคลไปนะครับก็ชักได้เหมือนกัน คำว่าอัคคิทัตถะ ผ้าที่ถูกไฟไหม้ คือผ้าที่ถูกไฟไหม้ไปแถบหนึ่ง นะครับ โดยแท้จริงแล้วคนทั้งหลายมักทิ้งผ้าดังกล่าว โดยถือว่าเป็นอัปมงคลนะผ้าที่ถูกไฟไหม้ข้างหนึ่ง ส่วนใดส่วนหนึ่งของผ้านะครับโอ้ถือว่าเป็นอัปมงคลทิ้งไปซะไม่เอาแล้วถูกไฟไหม้แล้ว นะครับอย่างนี้ เป็นอัปมงคลของโยมนะ โยมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่เป็นของดีของพระพระชักเอามาใช้สบายใจเฉิบนะครับ เป็นของดีของพระไปนะครับ มันแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับความคิดเนาะ <laughs> นะเขาว่าเขาคิดว่าเป็นอัปมงคลนะแต่พระนี่ไปเจอนี่พระยกมือไหว้เลยนะครับ ยกมือไหว้โอ้ได้ผ้าของดีนี่ชักเอามาพระยกมือไหว้เลยมีมีเรื่องหนึ่งคือ อ่า ไอ้นายหนึ่งมันไปเที่ยวแล้วมันขี้แตก ขี้ลาดใส่ส้ง ขี้ลาดใส่กางเกง นะใส่ ไอ้สมัยก่อนเขาน่าน่าจะเป็นนุ่งเป็นเป็นผ้าเหมือนกับสโลงเนาะเอาผ้ามาเหมือนกับนุ่งสโลงคงจะไม่เป็นกางเกงเหมือนสมัยนี้หรอกไปเที่ยวงานก็หาที่ถ่ายไม่ได้ปวดท้องก็ ขี่เส้ขี่เส้ขี่เส้ส่งกันแหละครับแล้วก็ทิ้งไว้นะไม่รู้เอาตัวมาตัวตัวใหม่มาใส่ได้หาหาจากไหนมามาใช้นั่นก็ทิ้งไว้เลยพอพระไปเจอนี่ครับ พระไปเจอแมงวันตอมเนี่ยโอ้ยพระไปนั่งกระโยงยกมือไหว้นะครับยกมือขึ้นท่วมหัวเลยนะฮะ เห็นไหม เป็นของดีของพระเลยนะครับได้แล้วของดีว่างั้นจริงๆนะครับเรื่องท่านเล่าไว้เนี่ยเพราะว่าเป็นของดีของพระท่านก็ชักออกมาถ้าเขาไปซักไปต้มไปย้อมนะครับถือผ้าผ้าจากศพก็แล้วก็ดีเหมือนกันนะครับนี่ผ้าผ้าผ้า ผ้าขี้แตกนะครับเนี่ยนะครับก็ ผ้าอย่างพนมมือเหนือเสียนเสียนเก้าเลยนะฮะเป็นของดีนะฮะแต่โยมคิดว่าเป็นอัปมงคลไป นะ ผ้าที่ถูกโคกัดเป็นต้นปรากฏชัดแล้วนะครับก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะว่าคนทั้งหลายมักมักทิ้งผ้าเช่นนั้นเพราะว่าก็ถือว่ามัน มันเศร้าหมองมันเสียหายไปแล้วนะครับโคกัดหมูกัดนะครับขี้เกียจปะมั้งครับ หาใหม่ดีกว่านะครับ คำว่า ทะชาหตะ ผ้าที่ นำมาผูกเป็นธงแล้วทิ้งไป คือผ้าที่คน ขึ้นเรือเอามาผูกเป็นเป็นธงขึ้นไว้ เมื่อรับสายตาของคนเหล่านั้นไป หมายก็ว่าเวลาเขาจะออกเรือไปเนี่ยเขาจะชักธงไว้ที่ท่าน้ำนั้น นะครับแล้วก็เขาก็แล่นเรือออกไปภิกษุก็เดินผ่านมาเจอท่านบอกว่าภิกษุจะถือเอาก็ควร นะครับ ท่านบอกว่า จะต้องให้เขา แล่นเรือรับสายตาไปก่อนนะค่อยเอานะ ไอ้ธงธงเนี้ยธงแบบเนี้ยให้เขาแล่นเรือรับสายตาไปก่อนค่อยเอานะฮะนั่งรอก่อน ไปรับสายตาหรือยังนะครับ แม้ผ้าที่ผูกเป็นธงไว้ในสนามรบ เวลาทหารทั้งสองฝ่ายกลับไป ภิกษุก็จะถือเอานะครับอย่าเพิ่งไปเขากำลังรบฆ่าฟันกันอยู่อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับถูกลูกหลงเป็นได้นะครับ ก็ให้เขากลับไปก่อน ภิกษุค่อยถือเอานะครับ ไม่ใช่เฉพาะผ้านะครับในสนามรบเนี่ย หอกตัวมอนอะไรต่างๆนี่ จริงๆอยู่ว่าเป็นอาวุธนะครับหยิบจับไม่ได้นะเป็นเป็นวัตถุอนามาสนะครับอาวุธเนี่ย ในสนามรบเป็นต้นนะครับ ท่านบอกว่าทำไง หาไม้หาอะไรมา มาต่อยต่อยต่อยโตมอนต่อยให้มันออกจากกันกับกับด้ามของมันน่ะ เออเอาแยกจากกันเอาแล้วก็เอาไปทำเป็น เอาเป็นไม้ ทำเป็นมีดไปทำเป็นมีดเพื่อจะตัดไม้สีฟันเป็นต้น นะครับได้แล้วก็อะไรล่ะโล่บังอะไรก็ก็ นำไปได้นะครับไปไปใส่ไปใส่ไม้ชำระฟันไม้ชำระก้นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ก็บังสุกุลเราได้นะ <laughs> ว่าไม่มีไม่มีของใครแล้วนี่นะครับเขาไม่เอาแล้ว ครับ ต่อไปคำว่าถูปจีวระถูปจีวรผ้าที่ล้อมจอมปลวกคือผ้าที่เขาห่มจอมปลวกแล้วทำการเซ่นสรวง คำว่าสมณจีวรผ้าของสมณะคือผ้าของภิกษุ ครับ ผ้าของพวกเราเรานี่แหละไม่ใช่ผ้าของโยมแล้วเนี่ย ผ้าให้กันได้ไหมผ้าให้กันได้นะครับ ผ้าให้กันได้ไปวางไว้ตรงไหนแล้วก็คงจะมีอธิบายมั้งวิธีผ้าด้วยกันถวายผ้า นะ
ผ้าผ้าของพระด้วยกันก็เป็นอันนี้ได้
ได้ไหม
มันมีเอ่อเขามีอธิบายว่าตรงนี้ ถ้าเป็นผ้าที่ ให้ไว้ที่ตอน
แทบเท้าบ่
ตอนที่เสนาสนะ
อ๋อ
ตอนที่แจกเสนาสนะแล้วก็ผ้าประจำเสนาสนะที่
ผ้าประจำเสนาสนะ
ได้แล้วก็ ผ้าที่แจกกันตามลำดับ นะครับไอ้ผ้าที่แจกกันตามลำดับพรรษาตอนนี้เราแจกผ้าจีวรกัน นะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นความหมายของผ้า
เป็นความหมายของผ้าสมณะ
ครับเป็นความหมายมีสองอย่างก็คือผ้าที่ภิกษุได้ตอนที่ไปอยู่เสนาสนะมันจะมีกติกาวัดอยู่ว่า เสนาสนะหลังนี้
ใครอยู่
ใครไปอยู่แล้วก็จะได้ผ้า
อืม
สองข้อนี้ สองสองสี่เก้าสองสี่แปดนะครับ
อ๋อมีอยู่นี่หน้า ก็มีอธิบายอยู่นะครับมีอธิบายอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดไปเจอนะครับ ผ้า ผ้าของภิกษุก็ก็ถือว่าเป็นผ้าบังสุกุลได้ อภิเสกิกะ ผ้าที่ทิ้งไว้ที่ในที่อภิเษก ครับคือผ้าที่ถูกทิ้งไว้ในที่ที่ราชาภิเษก งานอภิเษกนะครับงานงานราชาภิเษก คำว่าอิทธิมยะอิทธิมยะ ผ้าที่เกิดด้วยฤทธิ์นะคือผ้าของภิกษุผู้เป็นเอหิภิกขุนั่นเอง ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นผ้าบังสุกุลได้ คำว่าปันธิกะ ผ้าที่ตกอยู่ตามทางคือผ้าที่ตกอยู่ในระหว่างทาง ส่วนผ้าที่ตกไปด้วยความเผลอสติของเจ้าของ ภิกษุควรรอสักพักหนึ่งแล้วจึงเก็บเอาแล้วจึงเก็บไว้ครับหมายความว่า บนถนนหนทางเขาขี่รถขี่ลาไป เก็บไม่ดีมันก็จะปลิวตกได้ภิกษุก็ไปเจออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหวานปากนะครับ <laughs> ก็รอรอก่อนรอก่อนเผื่อเขาลืมเขาเขาคิดได้สติเขาจะกลับคืนมาเอานะครับก็รอสักนิดนึงนะครับถ้าไม่มาแล้วจนแล้วจนรอเป็นวันๆก็ ก็ค่อยๆเอากันแล้วกันนะครับแสดงว่าเขาไม่เอามาแล้วเขาทิ้งแล้วนะครับเขาตัดใจทิ้งแล้ว ครับเขาเดินทางไปหลาย ร้อยกิโลแล้วก็กลับมาเอาก็เพิ่งจะมานึกได้นะเลย ตกเป็นร้อยกิโลแล้วเพิ่งจะนึกได้นะก็คงไม่เอาไม่กลับมาเอาหรอกมั้งครับนะ เอาหน้าต่อมาคำว่าวาตาหตะ ผ้าที่ลมพัดไปคือผ้าที่ถูกลมพัดไปในพัดไปตกในที่ไกลเมื่อภิกษุไม่เห็นเจ้าของจะเก็บเอาไปก็ควร พัดจากที่นี้ไปไปตกที่ไกลลมหัวกุด ทอร์นาโดเฮอริเคนก็ว่าไปนะครับ ก็พัดไปตกที่ไกลก็ภิกษุก็ไปเจอ ก็ก็ รอ ไม่เห็นเจ้าของมาเก็บเอาก็ก็ชักเอาได้ คำว่าเทวทัตติยะ ผ้าที่เทวดาถวายคือผ้าที่ ทวยเทพถวายเหมือนถวายแก่พระอนุรุทธะเถระนะครับผ้าที่ทวยเทพเทวดานั่นแหละถวายแก่พระอนุรุทธะเถระ คำว่าสามุตติยะ สามุตติยะ ผ้าที่ขึ้นซัด ขึ้นทะเลซัดขึ้นบกคือผ้าที่ ผ้าที่ขึ้นทะเลซัดขึ้นบก <laughs> ผมเห็นแต่ศพลอยขึ้นขึ้นฝั่งนะครับ <laughs> ความอัศจรรย์ของทะเลก็คืออะไรที่ ตกลงไปในทะเลเนี่ยมันจะซัดขึ้นบกหมดเลยครับ แม้แต่ซากศพก็เหมือนกันนะครับจะไม่ ซากศพจะไม่อยู่กับทะเลท่านวางไว้อย่างนั้นนะครับ ทำไมถึงไม่อยู่เพราะว่ามันซัดขึ้นบกหมดเลย <laughs> เป็นซะว่ามันจะจมเลยนะครับอันที่ลอยๆเนี่ยซัดขึ้นบกหมดเลยครับ นะ เอาวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติธุดงค์นั้นมีดังต่อไปนี้ กอไก่นะครับ ผ้าที่ไม่จัดเป็นผ้าบังสุกุล คือผ้าที่ทายกถวายแก่สงฆ์โดยกล่าวว่าสังกัสสะเทมะเทมิก็ว่าไป ไอ้คำถวายสงฆ์ในบาลีนี่สั้นๆมากเลยนะครับ นะสั้นๆมากเลย ผมอยากจะถวายสงฆ์นี่สังกัสสะเทมะสังกัสสะเทมิแล้วเลยครับ รู้เลยไม่ต้องอิมานิมะยังพันเตก็ได้นะครับ สังกัสสะเทมะเทมิเนี่ยแล้วเลยครับ นะเป็นอันแล้วเลยแต่ว่ามันไม่ขลังไงมันมันเสร็จไวเกินนะเราอุตส่าห์เตรียม ที่เรียกว่าบริขารเตรียมตัวเตรียมใจอะไรนานๆบอกกล่าวคนนั้นคนนี้พอไปถวายสังฆสะเทมะแล้วก็กลับเลยไหมรับพรก็กลับเลยมันรู้สึกมันจะคุณค่าทางทางจิตใจมันจะน้อยมั้งเขาก็เลยต้องให้มันนานๆหน่อยอยู่กับพระนานๆหน่อยนะครับ นะ เอาละ ท่านบอกว่าผ้าที่ไม่ไม่จัดเป็นผ้าบังสุกุลก็ผ้าที่เขาถวายแก่สงฆ์นะครับ ผ้าที่ทายก ถวายแก่สงฆ์โดยกล่าวว่าสังฆสะเทมะนะครับเทมะเทมิก็ได้ ผ้าที่ภิกษุเที่ยวขอมาได้ แม้ในผ้าที่ภิกษุถวายแก่ แม้ในผ้าที่ภิกษุถวาย ผ้าที่ภิกษุแจก ให้ตามลำดับพรรษา วงเล็บว่าของภิกษุผู้ทรงธุดงค์ หรือผ้าที่จะถวายเจาะจง ภิกษุผู้อยู่ในเสนาสนะ เพราะไม่ใช่ผ้าของสมณะตามที่กล่าว อันนี้ผ้าที่กอไก่เนี่ย ไม่เป็นผ้าบังสุกุล ครับผ้าที่ได้ได้มาได้มาที่ผมอ่านเมื่อกี้เนี่ย ท่านท่านเพราะว่าท่านบอกว่า มันไม่จัดเข้าใน ในวงเล็บท่านบอกว่ามันไม่จัดเข้าในผ้าของสมณะในข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ในในผ้ายี่สิบสามชนิดเนี่ยข้อยี่ ข้อสิบเจ็ดนะครับสมณะจีวรนะครับ มันไม่จัดเข้านะครับก็เลย ผ้าเหล่านี้ไม่จัดเป็นผ้าบังสุกุล หนึ่งละผ้าที่เขาถวายแก่สงฆ์ผ้าที่ภิกษุเที่ยวขอมา ครับ ผ้าที่ แม้ในผ้าที่ภิกษุถวายผ้าที่ภิกษุแจกให้ตามลำดับพรรษา ของภิกษุผู้ถือธุดงค์อันนี้ก็รับไม่ได้นะครับ ท่านจะเว้นของท่านไปนะครับเวลาเขาแจก แจกของสงฆ์แจกผ้าจีวรของสงฆ์เนี่ยพอ ท่านก็ต้องไปเพราะท่านเป็นท่านเป็นสงฆ์ นะท่านเป็นสงฆ์ท่านก็ต้องไป นะ